เอยโยทุกคนนะครับพวกเจียนะครับส่วนใน part นี้นะครับเรากลับมาครั้งสำหรับ Minecraft Standard Survival ครับ เรามาต่อกันเลยครับ เมื่อ part ที่แล้วเราได้ลองเชิงนะฮะ หลังจากที่เราอัปเกรดเกมเป็นตัวเต็ม หนึ่งจุดสองศูนย์จุดหนึ่ง ก็ได้ลงเหมืองไปข้างล่าง ซึ่งณขณะนี้อาจจะเห็นว่าลุงได้แปะบันไดเพิ่ม เพื่อความง่ายในการที่จะเดินทางไปเหมืองนั่นเองนะครับ แต่ก็อย่างที่บอกครับว่ามันเป็นแค่การลองเชิงเป็นน้ำจิ้มเล็กๆน้อยๆในการบุกไปในอ่าอะไรนะเขาเรียกว่าเหมืองบัน dungeon เนาะแต่เราก็ยังมีบางส่วนที่ยังไม่ได้บุกเข้าไปเช่นใน Abandoned Mineshaft ซึ่งในหลังไมค์เองลุงก็แอบไปสำรวจมาบางส่วนแล้วล่ะนะฮะ แต่ว่าในส่วนที่เหลือที่ลึกเข้าไปข้างในอีกก็ยังไม่ได้ไม่ได้สำรวจนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องเหมืองที่ยังไม่ได้บุกนะครับ เดี๋ยวเราจะเก็บเอาไว้ในโอกาสหน้านะครับ ลุงบอกเลยว่าลุงจะไม่ยอมไปคนเดียว เพราะมันเหงานะฮะ แต่ว่าในวันนี้ครับท่านผู้ชมครับ เราจะไปหาหมู่บ้าน เอ็น พี ซี กัน ซึ่งตั้งแต่เล่นมาประมาณ สี่ห้า เทปได้เนี่ย เราก็ยังไม่เจอหมู่บ้าน เอ็น พี ซี เลยนะครับแต่ปลาหมึกนี่แหละนะฮะ ไอ้นี่ก็เกิดบ่อยเหลือเกินไอ้ปลาหมึกเนี่ย เราต้องตามหาหมู่บ้าน เอ็น พี ซี เพราะเนื่องจากว่าเราต้องการใช้พวกเขาเป็นประโยชน์นะฮะ นั่นคือการแลกของการ trading ของและที่สำคัญ Iron Golem ก็เป็นหนึ่งใน main point เป้าหมายหลักของเรา เพราะว่าเราจะปั๊มเหล็กนั่นเองนะฮะ แต่ณขณะนี้เราเล่นมาอยู่ณบริเวณนี้ก็ไม่เจอหมู่บ้านนะ สงสัยเราคงต้องออกเดินทางกันยาวๆนะครับ ซึ่งไม่มีปัญหาครับ เดี๋ยวเราจะไปกันเลยในวันนี้ ของเคิงนี่ก็จริงๆสเปซสปามากนะ ยังไม่ได้จัดหมวดหมู่ เดี๋ยวค่อยนั่ง breakdown กันทีนึงตอนทำบ้านเลยก็แล้วกันนะ ตอนสร้างบ้าน ตอนนี้ยังไม่ได้สร้างนะครับ ก็จะดูรกๆนิดนึง ลุงจะหาอะไรวะเนี่ย อ๋อ ลุงจะหา torch ใช่ ลุงจะทำ torch ถ่านจริงก็ไม่ได้เยอะหรอกนะ แต่ก็ spare ไว้เยอะๆครับ เพราะเราต้องใช้ torch ในการนำทาง หรือถ้ามันไม่พอจริงๆ เราอาจจำเป็นจะต้องใช้บล็อกในการทำเป็น mark marker ไว้ว่าเนี่ยเราเคยผ่านมาแล้วนะฮะ เราก็จะใช้ slab แล้วกันนะฮะ ประหยัดดีปาบเขาให้ได้มาแล้ว slab มีอะไรอีกไหมที่เรายังไม่ได้เตรียม เราเตรียมโล่แล้วกันนะ เราทำโล่เลยแล้วกัน ลำโล่สักนิดนึง เอาไม้มา โอเค ไม้นี่ก็ตัดมาเยอะมากนะ แต่ก็ยังไม่ได้มีเวลาสร้างบ้าน <laughs> จริงๆก็สร้างได้เลยนะ อ้าวเฮ้ยหลุด เราก็สร้างบ้านได้เลย แต่ว่ายังไม่มีอารมณ์ <laughs> ยังไม่มีอารมณ์ในการสร้างบ้านนะครับ เดี๋ยวค่อยหาจังหวะเจาะโคน เอ้ย จังหวะอะไรที่มันดีๆหน่อย เดี๋ยวเราคงได้ลงมือสร้างบ้านกันอีกทีหนึ่งนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราขอจดพิกัดสักครู่หนึ่ง ตอนนี้เราอยู่กันที่ลบหนึ่งห้าสี่หกสองสองศูนย์แปดนะฮะ นี่คือพิกัด home มัน set home ไม่ได้หรอก มันไม่ใช่ multiplayer นะฮะ แต่เราก็เขียนพิกัดเอาไว้เพื่อเพื่อ recheck นะฮะ โอเค เราจะมุ่งหน้าอะไรดีกว่า เราจะไปกันที่เกาะฝั่งโน้น เพราะว่าเอาเข้าจริงๆแล้วลืมทำเรือ เพราะที่จริงแล้วเนี่ยเราก็ยังไม่ได้ไปลองสำรวจแถวๆนี้เลยนะฮะ เราแค่มัวแต่ลงเหมืองอัปเกรดใต้ดินของเราแล้วก็ทำฟาร์มข้าวไปเรื่อยๆ แต่ก็ยังไม่ได้ออกเดินสำรวจเลย เดี๋ยววันนี้ก็จะสำรวจกันสักนิดนึงนะฮะ ประกอบกับการตามหา หมู่บ้าน เอ็น พี ซี ด้วย หวังว่าจะเจอนะวันนี้ เพราะส่วนตัวลุงรู้สึกว่าหมู่บ้าน เอ็น พี ซี นั้นมันไม่ได้หายากเหมือนแต่ก่อนละ เดี๋ยวนี้มันหาได้ง่ายมากและเจออะไรเร็วด้วย โอ้โห กองฟักทอง โอ้โห ฟักทอง เดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันอีกทีหนึ่ง ฟักทองเราก็ปลูกเองแล้วนะฮะ มุ่งหน้าไปสู่ทิศนี้นะฮะ ทิศนี้ทิศอะไรเอ่ย ขอดูหน่อยซิ นี่คือทิศ เอ่อ ทิศอะไรวะเนี่ย ทิศอะไรวะเนี่ย ทิศเวส ทิศตะวันตก โอเค แถวนี้จะมีหมู่บ้าน เอ็น พี ซี หรือไม่ เดี๋ยวมาลุ้นดูนะฮะ ตอนสมัยเล่น Hardcore กับ Original Survival ลุงก็เจอหมู่บ้านบ่อยนะ ดูซิว่าพอมาเป็น Standard Survival Update Survival หนึ่งจุดสองศูนย์ ปุ๊บเนี่ยมันจะเป็นอย่างไร แต่ที่แน่ลุงเจอบ่อลาวาเยอะมากนะครับ บ่อลาวาเยอะนี่ถามว่าดีไหมมันก็ดีอย่างหนึ่งนะ เพราะว่าเรา เพราะว่าเรามีนี่ไง เราจะมีเชื้อเพลิงธรรมชาติ ใช้ลาวาเป็นเชื้อเพลิงนะฮะ ซึ่งมันเผาแร่ได้ยาวนาน แต่ว่าถ้าเราจะเอาให้คุ้มที่สุดต้องต้องไปหาในที่ที่นี่เว้ย ที่ในเลยนะ ใน Nether เออ Nether นี่คือลาวาไม่จำกัดจริงๆนะ โอ้ฝนตก มันถือว่าโชคดีไหมเนี่ยฝนตก <laughs> ลุงขอเรียกว่ามันไม่ไม่โชคดีกันแล้วกันนะสำหรับฝนตกนะฮะ ฝนตกยังพอเข้าใจได้ แต่มืดด้วยนี่สิประเด็น นะ จะไหวไหมเนี่ย ขอให้ไหวกันแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ เอามามายิงไม่ยิง ยิงดิ ยิงดิ เออ not today thank you goodbye world เรียบร้อย แถวนี้จะไม่มีหมู่บ้านเลยจริงๆเหรอ ไม่มั้ง มันจะมันจะโชคร้ายขนาดนั้นเลยเหรอ ลุงเชื่อว่ามันต้องต้องเจอในอีกไม่ช้าหลังจากนี้ เพราะตามสถิติแล้วมันเจอง่ายนะ แต่ถ้าอัปเดตแล้วเจอยากอันนี้ก็ก็อีกเรื่องหนึ่ง อู้เกือบไปแล้ว โอเค อุ๊ย Enderman Enderman อย่า warp งี้ดิ ใจคอไม่ดีเลยเนี่ย โอ้โห monster เยอะมากครับ monster เยอะจริงๆ เดี๋ยวเดี๋ยวหมั่นไส้ละ มาเป็นหมู่คณะ จัดไป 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 โอ้โห พอคุณใจเย็นๆสิ โอ้โห อีก อีกเหตุผลหนึ่งคือมันเรียกพวกเลยประเด็น ซอมบี้เรียกพวกเยอะเหลือเกิน เรียบร้อย เอาละ ยังไม่เจอนะ หมู่บ้านเมซี เฮ้ย ไอ้จิ๋ว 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 ใจเย็นๆ ไอ้จิ๋ว ไอ้จิ๋ว เบาเบา เอาพาพ่อมาด้วย เอา เอ้ย คุยดีๆ เอ้ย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  ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ เอ้ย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  เดี๋ยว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 ค่อยๆคุย ค่อยๆคุยก่อน โอ้โห ลงน้ำแล้ว ลงน้ำแล้ว โอ้ย ใจเย็นๆ มาไงเนี่ย นี่ก็เดินเป็นบอยแบนด์เลยเนี่ย <laughs> ซอมบี้เนี่ย โอ้จริงๆเลยพวกคุณนี่นะ เออ ดีแท้ ไอ้ฝนนี่มันจะหยุดตกเนี่ยนะ ตกทั้งคืนเลยนะเนี่ย ยังไม่หยุดอีกเหรอ นั่น พังแล้ว ชุดลุงพังแล้ว ไม่มีอะไรแล้ว มีแต่โล่นะฮะ เราก็ใจเด็ดมาก ไม่หวั่น ไม่หวั่นนะฮะ ไม่หวั่น ไม่หวั่น บอกว่าไม่หวั่นไง ไม่หวั่น ไม่หวั่นไง โดดตายเหมือนแมงมุมวะเนี่ย หืม โอ้โห ผลของ map อ้าวไม่ทันกำลังจะบอกว่าผลของ map ไม่โหลดครับทำให้เราได้เห็น ระบบ cave ข้างล่างแต่เมื่อกี้มันแป๊บเดียวเองเนาะยังไม่ทันวิเคราะห์เลยว่าข้างล่างมีอะไรบ้าง ฝนหยุดตกแล้ว แต่ยังไม่เจอหมู่บ้าน ยังมันยังไงวะเนี่ยฮะ มันยังไงซิเหมือนเหมือนรู้สึกว่าลุงกำลังเดินกลับไงไม่รู้เลยเพราะตอนนี้เหมือนคุ้นๆว่าภูเขาที่ลุงเคยผ่านมาแล้วหรือเปล่าไหนดูซิโอ้ ไม่ธรรมดาจุ๊บปุ๊บอ่ะโอ้ยถ่านถ่านถ่านขุดถ่านแป๊บนึงขอขุดถ่านสักครู่นึงเรื่องถ่านนี้ไม่ได้จริงๆครับต้องขุดครับขาดแคลนมากจริงๆถ่านอ่ะตอนนี้สิ่งที่เยอะที่สุดและเริ่มล้นบ้านแล้วคือ copper ซึ่ง copper มีประโยชน์ไหมตอนนี้ nope ไม่มี เพราะยังไม่ถึงเวลาที่เราต้องใช้ copper สิ่งที่เราต้องการที่สุดคือถ่านและเหล็กและทองและเพชร redstone ด้วยก็จะดีมากเอาง่ายคือต้องการทุกอย่างเลยเว้ยยกเว้นสิ่งเดียวคือ copper โอ้โห ระหว่างทางกำลังจะกลับไปที่ที่บ้านนะฮะเราเจอถ้ำครับเป็นถ้ำที่ โมโหลานมากเดี๋ยวนะขออนุญาตเปิดเอ่อสักครู่หนึ่ง เราใช้ shader เป็นประโยชน์นะฮะ ดูสิโอ้โห copper copper และก็ copper copper นี่มันอะไรเนี่ย copper เต็มไปหมดเลยอันนั้นมันเป็น เอ่ออะไรวะเขาเรียกว่าอะไรตะไคร่น้ำไม่มีอะไรเลยนอกจากสิ่งที่เรียกว่า copper อย่างอื่นนี่ไม่มีเลยลุงก็อย่างชอบเลยจริงๆนะสำหรับชื่อ shader ที่ลุงใช้เมื่อกี้ก็ ดูในคลิปได้เลยนะมันขึ้นมาในหน้าจออยู่แล้วนะครับลุงไม่เซ็นเซอร์นะใครอยากจะไปเล่นก็เล่นได้เต็มที่นะครับเพราะว่ามันไม่ใช่ลิขสิทธิ์ของลุงนะมันเป็นลิขสิทธิ์ของคนทำ shader pack นะลองไปดูได้ ตามเจ้าของนั่นแหละ <laughs> ลุงไม่แปะลิงก์ด้วย search เอาเองนะ เฮ้ย เอ้ยมีกระดูกป่ะเอ้ยมาแล้วลูกคนแรกลูกคนแรกเอ้ยมาแล้วจะได้ไม่เหงาแล้วไม่เหงาแล้วเอาล่ะฮะหวัดดีฮะหวัดดีลูกเอ้ยใช่ป่ะเนี่ยเออเลี้ยงแล้วโอเคโอ้ในที่สุดครับเราก็มี ลูกของเราเป็นครั้งแรกเอาอีกตัวหนึ่งมาครบสี่เลยนี่สี่ตัวสี่ตัวไอ้มาสี่ตัวโอ้โหครบครันไหนครบนะไหนนับซิหนึ่งสองสามสี่เออ เอาละตั้งชื่อกันวุ่นแล้ว หรือจะตั้งชื่อแบบคิดเส้นคิดดีเราจะตั้งชื่อแบบเส้นคิดไหมพี่หนึ่งพี่สองพี่สามพี่สี่ภาษาอังกฤษมันคือ one two three four ใช่ไหมน้อง one น้อง two น้อง three น้อง four มันมันไม่ค่อยเข้าปากเลยภาษาญี่ปุ่นก็อิจินี่ซังชิอิจินี่ซังยองมันก็ไม่เข้าปากภาษาจีนเจ็ดหนอซาสี่มันมันไม่เข้าปากอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปนั่งเดี๋ยวค่อยไปค่อยไปนั่งวิเคราะห์ชื่อแล้วกันว่าจะตั้งชื่อยังไงดีแต่เราก็จะตั้งชื่อมันเรียบง่ายไม่ต้องอะไรมากมายใช่ไหมครบไปเนี่ยสี่ตัวป่าวะ โอเคสี่ตัวนะฮะพูดถึงแล้วลุงก็อยากให้ทางโมแจงนะแล้วก็ Minecraft นะฮะ อัปเดต skin หมาหน่อย เนาะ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 เฮ้ยอาหารเรามีอยู่ในเตียงมาเยอะ creeper อ๋ออ๋ออ๋อตกใจหมดเลยไอ้บ้าเอ้ย มามันมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วเอ้า โอ้โห เละบอกเลยเละเออเออเอออะไรอะไรแล้วลูกลูกไปไหนหมดอะลูกลูกอยู่ไหนอะลูกหาย เอ้ยลูกหายไปไหนเอานั่งเฉยเลยไปไหนแล้วอะเดี๋ยวนับก่อนนับสมาชิกก่อนหนึ่งสองสาม อีกตัวหนึ่งอะมันมีแค่สามอ๋อนี่ครบแล้วสี่ตัวโอ้ยโอ้ยโทษโทษ วิ่งเกือบไปแล้ว อืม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 จะตายแมวแล้ว เดี๋ยวใจเย็นก่อน ไอ้ลูกลูกเรานี่ก็ไม่ไม่เบาเลยเว้ยไปแล้วฮะไล่ล่าไล่ล่าอะไรวะเนี่ยไหนดูซิ ไล่ล่าใครไล่ล่า skeleton แล้ว skeleton ก็วิ่งหนี <laughs> สัญชาตญาณเอาเอาเอาดูมันเออเออวิ่งเอาวิ่งต่อวิ่งต่อ <laughs> เรียบร้อยขอบคุณมากๆเหล่าลูกๆทั้งหลายเดี๋ยวค่อยไปให้อาหารที่บ้าน นะตอนนี้ยังไม่ปลอดภัย ไปกลับครับ <gasps> จิ้งจอก <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสิใจเย็นโอ้โหเลี้ยงไงวะลืมเลยจิ้งจอกเขาเลี้ยงไงนะเบอร์รี่ใช่ไหมทางนี้มีเบอร์รี่ป่ะอ่ามีเบอร์รี่เอาเบอร์รี่ไปไปไปนี่ดีกว่าเอาไปเอาไปเอาไปปลูกที่บ้าน เฮ้ยอันนี้เบอร์รี่เยอะไหนลองทดสอบ ไอ คิว มาครับจะเดินชนไหม โอ้โหไม่เดินชนครับ warp เลย teleport เลย โกงจริงๆเลยพวกนี้เฮ้ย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  let's go เจอแล้ว มาอยู่นี่เองมาเจอเขาเรียกว่าอะไรเป็นหมู่บ้าน taiga เนอะว่า เอ็น พี ซี เวอร์ชัน biome taiga โอ้โหหาตั้งนาน อ้าวนู่นก็มีจะว่ายน้ำข้ามมาทำไมวะเนี่ยวันนี้ไม่ fail วันนี้เจอแล้วโอ้โหต้นบอกมาเยอะมากขอแล้วกันนะครับขอขอขอโอ้มี jack-o'-lantern ด้วยป่ะ มี jack-o'-lantern ด้วยนะนี่เขาคง concept theme อู้ขนมปัง concept theme อะไรนะฮาโลวีนป่ะ เออฟักทองเรืองแสงเนี่ยนะจดพิกัดก่อนเราอยู่ที่ไหนเนี่ยลบหนึ่งพันอ้าวเฮ้ยลบ หนึ่งพันหกสิบหก นะแล้วก็ห้าหกศูนย์เรียบร้อย จดแล้วนะครับนี่คือบ้าน เอ็น พี ซี ของเราแต่แต่ว่าไปแล้ว เอ็น พี ซี อยู่ไหนล่ะทำไมเราเจอแต่บ้านแต่ไม่เจอ ไม่เจอ เอ็น พี ซี เลยบ้านร้างปะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ร้างนะ เอ็น พี ซี อยู่ไหนกันเนี่ยฮัลโหล มีระฆังด้วยแต่ไม่เห็นคนผู้คนหาเอ้ยนี่ไงสวัสดีครับโอ้โห ขายเอ๊ะขายกระดาษ เอ่อพี่พี่เหยียบหน่อยพี่ อ๋ออาชีพนี้เหรอ ผมปังพร้อมแปด ร้อย เดี๋ยวเราค่อยมาอีกทีนึงตอน หลังไมค์ ดับไฟก่อนโอเคสวัสดีครับโอ้โหประตูนี่สองชั้นเลยเหรอ แล้วแล้วข้างในก็คือมีแค่นี้เนี่ยนะ โอ้โหพี่คุณเอ้ยเปลืองเปลืองงบประมาณมากทำประตูสองชั้นแล้วก็นึกว่ามีของแบบ rare item อะไรทุกแท้ไม่มีเลยเลย โอเคขอบคุณมากเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับขอบคุณครับมาสายหน้าด้วยอะไรวะเนี่ย โอ้ไม่เป็นมิตรเลย เอาละคุณผู้ชมครับวันนี้ภารกิจของเราก็ถือว่าเสร็จสิ้นนะเจอหมู่บ้าน เอ็น พี ซี เอ้ย อุ้ยน่ารัก มีอีกไหมอะ มาเราจะได้พี่ห้าละหนึ่งสองสามสี่ห้า one two three four five five เรียบร้อยมีมีจะมีหกไหมหกตัวเลยหกตัวเลย เอ้ยหกว่ะมีไหมเอ่ยมีอีกไหม น่าจะไม่มีนะน่าจะหมดแล้วล่ะนะครับ นี่อะไรอ่ะ นี่ก็บ่อลาวาปะ บ่อลาวาอีกแล้วนะฮะโอ้บ่อลาวาเยอะมากจริงๆบ่อลาวาเยอะ เดี๋ยวให้น้องเข้ามาในในในรังรังของเราก่อน warp มาได้ไหมเนี่ย warp มา นี่ warp มาได้ครบไหมเอ่ยนับนะนับหนึ่งนับสองนับสามนับสี่นับห้านับหกเอากิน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  กินนะกินนะโอเคเยี่ยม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 อ่ะกินกินใครที่ไม่กินกินให้หมดโอเคเยี่ยมมาก นะครับโอเคครับวันนี้ภารกิจของเราถือว่าเสร็จสิ้นนะฮะเจอหมู่บ้าน เอ็น พี ซี แล้วนะครับได้พิกัดมาเป็นที่เรียบร้อยตามนี่เลยนะครับนี่คือหมู่บ้าน เอ็น พี ซี ของเราซึ่งถามว่าอยู่ไกลไหม ถ้าเดินแบบไม่อ้อมโลกอ่ะไม่ไกลหรือไกลวะพันบล็อกไม่รู้เหมือนกันเอาคิดว่าน่าจะไม่ไกลแหละนะ <laughs> โอเคเดี๋ยวเราตัดภาพแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับแล้วไว้เจอใหม่ครั้งต่อไปนะครับสำหรับ Standard Survival เอาชีวิตรอด Minecraft หนึ่งจุดสองศูนย์ นะฮะสำหรับ part หน้าจะเป็นอะไรนั้นก็เดี๋ยวติดตามได้ในหน้าจอ JSwordTV ของเราเหมือนเช่นเคยนะครับสุดท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเหมือนเช่นเคยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่นะครับส่วนในวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ครั้งต่อไปนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
Can you be cold-hearted when you got that fire burning up inside and never running out of love?